เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Fresh of Universe ตำนานหลวงพ่อพุทธศรีวิชัย วัดโพธิ์ศรี อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู พระราชสีห์สุมังหายโศก หลวงพ่อพุทธศรีวิชัย หรือพระเจ้าใหญ่ ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถวัดโพธิ์ศรี หรือวัดหายโศก บ้านลำพู ตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นพระพุทธรูปโบราณอายุหลายร้อยปี พุทธลักษณะประทับนั่งขัดสมาธิปางมารวิชัย วัสดุปูนปั้นทาสีทอง ขนาดหน้าตักกว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ศิลปะล้านช้าง สันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นรุ่นเดียวกับพระชัยเชษฐา วัดถ้ำสุวรรณคูหา ตำบลนาศรี อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เมื่อครั้งเจ้านครเวียงจันทร์ ได้ยกไพร่พลข้ามแม่น้ำโขงมาตั้งถิ่นฐานบริเวณตอนใต้ของแม่น้ำโขง ติดกับที่ราบสูงภูพานประมาณพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก ได้สร้างพระราชสีห์สุมังหายโศก ไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้ นอกจากนี้ยังถูกอัญเชิญให้เป็นพระประธานในพิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา และดื่มน้ำสาบานของชาวนครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบานในอดีต อีกทั้งใช้ในการประกอบพิธีทำบุญ ก่อนที่จะลงมือทำไร่ทำนาตามฤดูกาล เวลาผ่านไปถูกทิ้งตากแดดตากฝนมานาน ชาวบ้านได้ทำหลังคามุงหญ้ากันแดดกันฝน จนกระทั่งมีชุมชนเข้ามาอยู่ และได้สร้างเป็นวัดขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระราชสีห์สุมังหายโศก เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่เจ้าเมืองและชาวบ้านหนองบัวลำพูในครั้งก่อนเคารพนับถือ จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าที่เราสืบต่อกันมากล่าวไว้ว่า พระพุทธรูปองค์นี้สามารถแสดงปาฏิหาริย์ช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบกับความเดือดร้อน มีทุกข์มีโศก หรือที่มาขอบนบานจนหายทุกข์หายโศกตามที่ขอบนไว้อย่างน่าอัศจรรย์ จากความศักดิ์สิทธิ์นี้จึงเป็นที่เลื่องลือของชาวบ้าน แม้แต่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็พากันมานมัสการกราบไหว้ขอพรกันอยู่เป็นประจำ ทั้งนี้ชาวบ้านได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังถึงการทำผิดคำสาบาน หรือการลบหลู่พระเจ้าใหญ่ เช่น ก่อนหน้านี้หลายสิบปีได้มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในอำเภอมากราบไหว้หลวงพ่อ และเห็นว่าบริเวณใบหูและดวงตาของหลวงพ่อไม่สวยงาม จึงได้เอาช่างมาแก้ไข ต่อมาปรากฏว่าข้าราชการคนดังกล่าวกลายเป็นคนหูหนวกตาบอดในที่สุด ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา มีพ่อค้าในตลาดสดวันหนึ่งเกิดมีทรัพย์สินหายไป พ่อค้าก็ตั้งข้อสงสัยว่า มีคนรับใช้ในบ้านเป็นคนเอาไป เมื่อสอบถามคนใช้ก็ยืนยันว่าไม่ใช่คนขโมยไป จึงพากันมาสาบานต่อหน้าหลวงพ่อ แต่พอเดินทางมายังไม่ทันถึงวัด ก็ถามกันว่ากล้าสาบานหรือว่าไม่กล้า ก็ตกลงสาบานกัน โดยไม่ได้อยู่บริเวณวัดเพียงแต่ตั้งใจว่าจะไปที่วัด แต่พ่อค้าก็ตัดสินใจว่าจะไม่ไปสาบานกันที่วัดแล้ว จึงพาเดินทางกลับ ต่อมาอีกไม่กี่วันก็ปรากฏว่าพ่อค้าทั้งลูกเมียได้เกิดอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตพร้อมกันถึงสี่ศพ ขณะที่คนรับใช้ไม่ได้เป็นอะไร ซึ่งชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าเป็นเพราะคำสาบาน ส่วนเรื่องที่พบเห็นประจำจากเด็กๆในหมู่บ้านที่ซนและไม่ได้มายิงนกในบริเวณวัด กลับบ้านก็มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย จนพ่อแม่ต้องรีบพามาขอขมาหลวงพ่อใหญ่ศรีวิชัยถึงจะหายป่วย ทุกปีในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก วัดโพธิ์ศรีจะประกอบพิธีทำบุญใหญ่ถวายหลวงพ่อพุทธศรีวิชัย ซึ่งบรรดาชาวบ้านในเมืองหนองบัวลำพูจะถือเอาพิธีดังกล่าวมาทำการแก้บนประจำปีทุกปี เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปครับ